ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Game Zone นะครับผมก็วันนี้ก็อยู่กันที่ ไอ ดี ใหม่นะ อ่า ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะทำไมผมถึงสร้าง ไอ ดี ใหม่ หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้อ่ะวันนี้ผมก็จะมาบอกเกี่ยวกับ ข่าวสารเป็นข้อมูลใหม่เป็นกิจกรรมใหม่ของ Line Rangers นะที่เขาจัดให้ผู้เล่นใหม่อ่ะ นั่นก็คืออีเวนต์อ่ะนี่เลยครับผม เจ็ด Day Festival เป็นอีเวนต์ที่ผู้ที่สมัคร ไอ ดี ใหม่จะได้ทุกคนนะแต่คนที่สมัคร ไอ ดี ไว้นานแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าระยะเวลามันเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าขั้นต่ำก็น่าจะเดือนนี้อ่ะผมว่าถ้าใครที่สมัคร ไอ ดี ในเดือนนี้ก็น่าจะ ได้กันทุกคนนะหรือมีใครที่นอกเหนือจากนั้นแล้วได้ผมก็ไม่รู้ ผมไม่มั่นใจว่าเขาใช้เกณฑ์อะไรในการที่ ประเมินว่าอ่ะคนนี้ได้นะอ่ะคนนี้ได้อ่ะผมไม่มั่นใจแต่ว่าถ้าคนที่สร้าง ไอ ดี ใหม่จะได้ เจ็ด Day Festival กันทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะมา แนะนำเลย ว่า ให้รีบสร้าง ไอ ดี ใหม่ซะเพราะว่าเดือนหน้าก็เป็นโคลาโบหรือใครที่แบบกำลังแบบอยากจะเล่นเกม Line Rangers พอดีแล้วแบบกำลังหาจังหวะสร้าง ไอ ดี เหมาะๆผมก็แนะนำว่าสร้างมันตอนนี้ไปเลยเพราะว่ามันมี ตั๋วกาชาแจกค่อนข้างที่จะเยอะอ่าเป็นตั๋วกาชา เนี่ยตั๋วกาชาไอ เนี่ยสีลุ้งเนี่ยเป็นตั๋วกาชาแปดปีแล้วก็ ยังมีตั๋วกาชาที่เปิด Ranger ปกติด้วยเนี่ยมันก็แจกค่อนข้างที่จะเยอะและผู้เล่นใหม่ยังมี quest อ่ะตรงนี้คือแบบเก็บได้นะ quest ตรงนี้คือแบบเก็บได้แล้วก็ตรงนี้ด้วยคือแบบเยอะมากอ่ะประเด็นสำคัญที่เป็นดราม่าอยู่ตอนนี้เลย ที่ร้อนแรงมากๆก็คือนี่แหละครับไอ้เจ้าตัวปัญหา นี่เลยตัวปัญหา รองเท้าลีโอนาเจ็ดดาวคือถ้าใครที่เป็นผู้เล่นเก่าอ่ะจะรู้อยู่แล้วเว้ยว่าเกียร์ชิ้นนี้ มันค่อนข้างที่จะดีนะอ่ะ มันเป็นเกียร์ช่องกลางถึงมันจะไม่ใช่เกียร์ลดแร่แต่ผมก็มองว่ามันเป็นเกียร์ป้องกันที่ค่อนข้างดีค่า stat ก็จะเป็น หลบ skill ต้าน skill พลังชีวิตก็เป็นเกียร์ของสายพลังนะครับ เกียร์ชิ้นนี้ถ้าใครเล่นมาตั้งแต่แรกๆแล้วไม่เคยพลาดเลยมันจะแจกอยู่สามชิ้นอย่างเช่น ไอ ดี หลักของผมก็มีครบทั้งสามชิ้นเลยนะ อ่า ซึ่งถามว่าได้ใช้ทุกชิ้นไหมก็ไม่อ่ะเพราะว่าผมเน้นไปทางลดแร่นะมันจะทำให้ทีมเราเล่นง่ายมากกว่าแต่สำหรับผู้เล่นใหม่เกียร์ชิ้นนี้ก็ถือว่าดีนะซึ่งทำไมมันถึงเป็นดราม่าเพราะมันแจกแต่คนที่เล่นใหม่ไงเพราะคนที่ผู้เล่นเก่าอ่ะเขาอยากได้มันก็มีนะบางคนคือแบบไม่มีเกียร์เจ็ดดาวเลยก็มีอ่ะ เพราะว่ามันก็ใช่ว่าทุกคนที่เขาจะเล่นทันบางคนเขาเพิ่งแบบสมัคร ไอ ดี มาไม่นานเขาก็ไม่ได้นะ ไอ ดี รองผมก็ไม่ได้ครับอ่ะแต่ถ้าถามว่า มันจะทำให้โหดไหมมีเกียร์ชิ้นนี้ ผมก็มองว่าไม่อยู่ดีนะ ก็ แล้วแต่หลายๆมุมมองนะ แต่สำหรับผมคือแจกก็ได้ ไม่แจกก็ไม่เป็นไร แต่ผมเข้าใจนะ เข้าใจความรู้สึกของคนที่แบบเขาอยากได้อะ เพราะ ผมก็อยากได้นะ ถ้าได้มามันจะช่วย ไอ ดี รองผมได้เยอะมาก แต่ก็อย่างว่าครับ อ่ะ ของแจกมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะ ไม่ใช่แค่รองเท้า มีกบ เนี่ย ดู คือคุ้ม ยังไงก็คุ้มอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า มันมีอะไรอีกที่แจกอีกไหม puzzle เหรอ puzzle ก็เนี่ย ดู มีอันนี้อีกอ่ะ กบอีกอ่ะ คือแจกเยอะนะ คือผมบอกเลยว่าถ้าใครสร้าง ไอ ดี ใหม่ช่วงนี้คือจะโหดค่อนข้างที่จะไว เปิดกาชากันหน่อยก็แล้วกันว่าเราจะได้ตัวอะไรมาเล่นนะ ตู้นี้ อ่ะ ลองเสี่ยงผมอยากได้ shotgun คือตู้นี้อยากได้ shotgun มากอ่ะ มันเป็นตัว damage ธาตุไม้นะ ถ้าได้มาก็อาจจะเล่นง่าย อาจจะเล่นง่าย ที่ไม่อยากได้ ไม่อยากได้ตัวบิน อย่าเป็นตัวบินแค่นั้นก็พอ โอเค ดาวินชีก็ได้ อ่า ดาวินชีก็ได้ มา เหลืออีกสามสิบใบนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้หมดเลย แต่ว่าตั๋วกาชาเรนเจอร์เราจะเก็บไว้ เราจะยังไม่เปิด เดี๋ยวผมจะเปิดตั๋วแปดปีก่อนนะ อ่า อันนี้ย่อยทิ้งไปเลยนะ ก็น่าจะเอามาย่อยอ่ะผมว่า เอ้ย ตัวนี้ใช้ได้ ตัวนี้ใช้ได้ โอเค เอ็ดเวิร์ดก็ใช้ได้นะ ตัวบิน ตัวนี้แร่เยอะครับ ไม่โหด อันนี้ก็ย่อยทิ้งไปเลย อ่า บาวเค้กนี่คือแบบย่อยครับ ตัวครบรอบสามปีนะ อ่า ก็ไม่ได้แย่นะรอบนี้ คือผมมองว่ามีเอ็ดเวิร์ดบินมันก็ยังเอามาใช้ได้ แต่ ตัวบินผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ มันทำให้ภาคพื้นเราค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะ เอาตัวบินมาใส่ทีม อันนี้ย่อยครับ อันนี้ก็ย่อยทิ้งนะ ตัวนี้ก็มี combo นะ แต่ก็ย่อยทิ้งเถอะ ไม่โหด อ่ะ อันนี้ก็ย่อยครับผม อันนี้ย่อยนะ โอ้โห อันนี้มาบ่อยเกิน ย่อยทิ้งไป อ่ะ รอบสุดท้ายคือขอโคนี่นักเรียนได้ปะ ไม่ก็เบาไฟอ่ะ อยากได้ตัวชน ตอนนี้คือผมอยากได้ตัวชนมา ถ้าได้ตัวชนมาเราก็จะเล่นง่ายขึ้นนะ มาครับผม อ้าว ตัวนี้ก็ใช้ได้ ตัวนี้ใช้ได้นะ คนเล่นใหม่คือใช้ได้ครับตัวนี้ อันนี้ย่อยครับ อันนี้ก็ย่อยทิ้งไปเลย อันนี้ย่อยครับผม อ่า ตัวนี้ก็ใช้ได้ โอเค อันนี้ก็ใช้ได้นะ ถ้าคนเล่นใหม่มันมีอมตะครับ อ่ารอบนี้ก็โอเคนะ ผมมองว่า ใครที่สนใจสร้าง ไอ ดี ใหม่ ผมก็แนะนำสร้างตอนนี้ซะ เพราะ มันแจกเยอะ ในเมื่อ จี เอ็ม แจกแล้วเราก็ต้องคว้าโอกาสนะ ส่วนใครที่ยังไม่พร้อมสร้าง ไอ ดี ใหม่ก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ต้องเสียใจผมเชื่อว่าถ้าเราไป feedback กับทีมงานนะไป feedback แบบ กับลิงก์อ่ะ มันจะมีลิงก์ให้ feedback อยู่นะเราก็กดเข้าไปนะ ที่เพจทางการมีลิงก์ให้ครับผมเราก็ไปแจ้งทางนั้นน่ะมันก็มีโอกาสที่เขาจะ แจกผู้เล่นเก่าด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันครับผมอ่ะเข้าไป feedback คนละเสียงสองเสียงอ่ะคือรวมกัน มันก็อาจจะมีผลที่ยิ่งใหญ่ได้เพราะฉะนั้นผมก็ฝากด้วยนะสำหรับใครที่จะเล่นจะสมัคร ไอ ดี ผมก็แนะนำเป็นตอนนี้วันนี้เลยยิ่งดีครับผม เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบายครับ